สวัสดีครับผมหมอกฤษดานะครับจาก Dr. Kris Clinic นะครับด้วยผมเนี่ยเป็นหมอเวชศาสตร์ครอบครัวนะครับดังนั้นเนี่ยในการทำคู่บำบัดหรือกิจกรรมบำบัดนะครับหรือครอบครัวบำบัดนะครับผมก็ได้มีส่วนร่วมนะครับในการช่วยเหลือในหลายๆครอบครัวนะครับเพื่อการสื่อสารกันนะครับในบางครั้งเนี่ยการสื่อสารเนี่ยในครอบครัวอาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่รู้ใจกันก็ตามหรือเป็นคนที่ใกล้ชิดในครอบครัวนะครับแต่ก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดการทะเลาะกันได้นะครับวันนี้ผมเลยจะมานำเสนอนะครับการสื่อสารที่ดีนะครับหรือว่า non-violent communication นะครับหรือ NVC นะครับ การสื่อสารแนวนี้เนี่ยช่วยให้เราเนี่ยเชื่อมโยงนะครับ กับผู้อื่นได้อย่างลึกซึ้งเนาะแล้วก็ลดความขัดแย้งนะครับทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยดีขึ้นนะครับโดยมีโครงสร้างเนี่ย4ส่วนด้วยกันนะครับยังไงอยากให้หลายๆครอบครัวนะครับลองไปปรับใช้กันนะครับ หนึ่งเลยนะครับคือการสังเกตนะครับ อธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับโดย ปราศจากการตัดสินนะครับหรือว่าการประเมินผลนะครับตัวอย่างเช่น แม่เห็นว่าลูกมาสาย30นาที ฉันเห็นว่าคุณมาสาย30นาทีเนาะแทนที่จะพูดว่าคุณมาไม่ตรงเวลาเลยนะครับอันนี้คือการสังเกตนะครับ ฉันสังเกตว่าวันนี้คุณหน้าตาเครียดจังเลย แบบนี้เป็นต้นนะครับก็จะเป็นคำพูดที่ไม่ชวนทะเลาะเนาะจริงๆแล้วเราก็อยากสื่อสารนั่นแหละนะครับแต่บางคนอาจจะขึ้นว่าทำไมคุณมาสาย นะครับมันก็ทำให้เกิดอารมณ์ได้เนาะดังนั้นการสื่อสารที่ดีอย่างสันตินะครับควรจะมาจากการสังเกตนะครับการสังเกตเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเขายัง take care ดูแลเอาใจใส่เราอยู่นะครับ ต่อไปนะครับก็คือความรู้สึกหรือ feeling นะครับก็คือระบุอารมณ์ของตัวเองนะครับโดยที่ไม่กล่าวโทษอีกฝ่ายหนึ่งนะครับลองมาดูวิธีการสื่อสารกันนะครับว่า ฉันรู้สึกกังวลจังเลยในเรื่องนี้นะแม่รู้สึกกังวลจังเลยในเรื่องนี้นะลูกนะ แทนที่จะพูดว่า ลูกทำให้แม่หงุดหงิด เพราะเรื่องนี้เดี๋ยวคุณทำให้ฉันหงุดหงิดเพราะเรื่องนี้เป็นต้นนะครับแทนที่เราจะบอกแบบพลังลบๆไปนะครับก็ใช้คำว่าความรู้สึกกังวลหรือความรู้สึกเป็นห่วง แม่เป็นห่วงลูกจังเลยเรื่องนี้นะหนูเป็นห่วงแม่จังเลยเรื่องนี้นะครับแทนที่จะแบบ แม่ทำอย่างนี้อีกแล้วทำให้หนูแบบไม่พอใจโกรธ แบบใส่อารมณ์ไปก็จะทะเลาะกันมากขึ้นนะครับโอเคคงได้แนวทางนะครับต่อไปนะครับก็คือบอกความต้องการนะครับก็คือบอกความต้องการรายละเอียดที่แท้จริงของเรานะครับซึ่งเป็นพื้นฐานของความรู้สึกนะครับต้องการอะไรก็บอกสื่อสารไปตรงๆเลยเนาะเช่นนะครับ ฉันต้องการมั่นใจว่านัดหมายของเราจะเป็นไปตามเวลานะครับ แม่ต้องการมั่นใจว่าลูกจะกลับมาไม่เกิน2 ทุ่มเป็นต้นนะครับ ก็จะช่วยให้เราได้บอกความคาดหวังของตัวเราเองนะครับให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับทราบนะครับไม่นั้นสิ่งต่างๆที่ไม่ได้พูดเนี่ยมันก็อาจจะอึดอัดในใจนะครับแล้วก็กลายเป็นความสั่นสะเทือนแล้วก็เกิดเป็นอารมณ์นะครับหรือการทะเลาะกันในอนาคตได้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายก็คือเป็นคำขอหรือ request นะครับตัวอย่างก็คือว่าคือยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมเลยอยากจะขอให้เขาทำอะไรนะครับแทนการออกคำสั่งหรือว่าคาดหวังอะไรที่ไม่ได้มีคำสั่งออกมาเป็นแบบรูปธรรมนะครับหรือว่าอยากจะหวังให้เปลี่ยนแปลงแต่ไม่บอกวิธีเป็นต้นเนาะ ก็ยกตัวอย่างเช่น ช่วยแจ้งเวลาล่วงหน้าได้ไหมถ้าจะมาสาย ถ้าปรับเป็นคำเราก็ไลน์มาบอกแม่สักนิดนึงนะถ้าเกิดลูกจะมาสายว่าทำอะไรอยู่คุณช่วยโทรมาบอกฉันก่อนสักนิดนึงนะ ถ้าเกิดคุณจะมาสายฉันจะได้เตรียมตัวได้ถูก คำสั่งเนาะคำขอก็คือช่วยโทรมาช่วยไลน์มาบอกช่วยแจ้งเตือนก่อนเท่านี้แหละนะครับก็คือนี่แหละคือแนวทางการสื่อสารอย่างสันตินะครับคือฟังอย่างเข้าใจนะครับหลีกเลี่ยงการกล่าวโทษนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์มากกว่าการเอาชนะนะครับวันนี้ Dr. Kris Clinic นะครับคลินิกเวชกรรมนะครับเฉพาะทางด้านเวชศาสตร์ครอบครัวหรือว่าหมอแฟมเมดนั่นเองนะครับก็ลาทุกคนไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ